สวัสดีค่ะวันนี้เรามาถักโบกันนะคะวันนี้ใช้ไหมพรมของ Eagle ค่ะแล้วก็ใช้เข็มข้างเบอร์ 4/0 ในการถัก ค่ะอันดับแรกเลยตรงนี้เราก็จะขึ้นโซ่ทั้งหมด22โซ่ ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ค่ะพอครบ22แล้วเราก็ ถักมาตามหลักนะคะอันนี้คือหลักแรกหลักแรกเราก็จะถัก x ก็คือไม่ต้องพันปลายเข็ม หลักที่2พันปลายเข็มนะคะแล้วก็ถักลงไป รวบให้หมดเลย ค่ะหลักที่3ก็พันปลายเข็ม พันปลายเข็มอันนี้คือเราจะถอดเข็ม2ครั้ง เป็นการถัก F ค่ะหลักที่4ก็ ถอดเข็ม3ครั้ง ค่ะเราจะทำถอดเข็ม3ครั้งแบบนี้3หลัก อันนี้หลักที่2ค่ะอีกหลักหนึ่งคือหลักที่3อันนี้คือถอดเข็ม3ครั้ง ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปก็พันปลายเข็ม พันปลายเข็มถัก F นะคะอันนี้ถอดเข็ม2ครั้ง ค่ะต่อไปก็ พันปลายเข็มแล้วก็ รวบ ค่ะ หลักถัดไปก็คือถัก X ไม่ต้องพันปลายเข็มค่ะแล้วก็ควักขึ้นมา แล้วก็ควักรวบเลย ก็จะได้เป็นโค้งๆแบบนี้ ค่ะต่อไปเป็นการถักลอดห่วง ค่ะถักลอดห่วงแบบนี้1 2แล้วก็3ค่ะถักลอดห่วง3เสร็จแล้วหลักถัดไปก็ถัก X นะคะไม่ต้องพันปลายเข็ม ต่อไปก็พันปลายเข็ม ค่ะแล้วก็รวบเลย ต่อไปพันปลายเข็มแล้วก็ถัก F ถอดเข็ม2ครั้ง1 2ต่อไปพันปลายเข็มแล้วก็ อันนี้คือถอดเข็ม3ครั้ง1 2 3ถักแบบนี้3หลัก ค่ะอันนี้คือหลักที่2ถอดเข็ม3ครั้ง อันนี้หลักที่2ต่อไปหลักที่3ถอดเข็ม3ครั้ง ค่ะต่อไป หลักต่อไปก็พันปลายเข็มแล้วก็ถอดเข็ม2ครั้ง เป็นการถัก F ค่ะนี่ถอดเข็ม2ต่อไปพันปลายเข็ม ควักขึ้นมาแล้วรวบ ต่อไปไม่ต้องพันปลายเข็ม ถัก X ลงไป ค่ะแล้วก็ควักเข้ามา นี่ก็จะจบนะคะ ต่อไป ก็ถักมาในหลักถัดมาของอีกฝั่งหนึ่ง ก็พันปลายเข็ม ค่ะแล้วก็รวบเลย ต่อไปก็พันปลายเข็มแล้วก็ถัก F ถัก F คือ ถอดเข็ม2ครั้ง ค่ะถอดเข็ม2ครั้งแบบนี้ ค่ะต่อไปก็ถอดเข็ม3ครั้ง ทำซ้ำกันแบบนี้3หลัก ค่ะนี่หลักที่2แล้วก็หลักที่3ได้3หลัก ค่ะพอต่อไปก็พันปลายเข็มถอดเข็ม2ครั้ง ต่อไปก็พันปลายเข็ม ควักมาแล้วก็รวบ ค่ะต่อไปก็ถัก X รวบเข้ามา3หลักถัดมาก็คือถักลอดห่วง ถักลอดห่วง3หลัก 1 2แล้วก็3ค่ะต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ถักต่อไปก็คือถัก X ไม่ต้องพันปลายเข็ม หลักถัดมาก็คือพันปลายเข็ม ค่ะรวบ หลักถัดมาคือ พันปลายเข็มแล้วก็ถอดเข็ม2ครั้ง ค่ะ3หลักถัดไปก็คือเราจะถอดเข็ม3ครั้ง อันนี้เป็นการถอดเข็ม3 1 2แล้วก็3ค่ะต่อไปพันปลายเข็ม ถอดเข็ม2ครั้ง ต่อไปพันปลายเข็ม ควักมาแล้วก็รวบ จบด้วยตรงนี้นะคะถัก X ไป ไม่ต้องพันปลายเข็ม ค่ะนี่ก็สุดท้ายแล้วก็ถักลอดห่วงเก็บงานค่ะ ถักลอดห่วงมา แบบนี้ ตรงนี้ไม่ต้อง พันอีกก็ได้นะคะตัดได้เลย เสร็จแล้วก็รูดมา ค่ะเสร็จแล้วเราก็ เก็บ เก็บปลายไหมพรมไว้ข้างหลังนะคะดูทิศทางของหลักมันนะคะ ก็ ควักมาทางด้านนี้ ค่ะแล้วก็เก็บไปด้านหลัง ค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ได้โบนะคะส่วนใหญ่เราจะต่อไปเราจะทำตรงขามันนะคะ ค่ะตรงนี้เราก็จะขึ้นโซ่ทั้งหมด25โซ่ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ค่ะถักทั้งหมด25โซ่ เสร็จแล้วก็ พันปลายเข็มนับไปหลักที่3นะคะ แล้วก็ควักมาอันนี้ถอดเข็ม3ครั้ง ค่ะ ทำแบบนี้1หลัก ต่อไปพันปลายเข็ม ถัก F ไปนะคะ ถอดเข็ม2ครั้งนะแบบนี้ อันนี้คือหลักที่1ถัก F หลักที่1ถักแบบนี้4หลัก ถอดเข็ม2ครั้งแบบนี้4หลัก อันนี้หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4ค่ะเสร็จแล้วก็ผ่านปลายเข็มแล้วก็ ค่ะอันนี้เราก็จะ รวบมาเลย ต่อไปก็ ถักรวบแบบนี้2หลักเหมือนกัน ต่อไปก็ถัก X คือไม่ต้องพันปลายเข็ม ก็ถักแบบนี้2หลักเหมือนกัน ค่ะ ต่อไปเราก็จะถักลอดห่วงนะคะ ถักลอดห่วงไปแบบนี้4หลัก1 2 3 4ค่ะต่อไปก็ถัก X ไม่ต้องพันปลายเข็ม ต่อไปก็ถัก X อย่างเงี้ย2หลัก ต่อไปก็พันปลายเข็มแล้วก็ รวบเข้ามา ค่ะถักแบบนี้2หลัก ค่ะต่อไปก็ถัก F ถอดเข็ม2ครั้ง ค่ะถักแบบนี้อีก4อันนี้1 2 3แล้วก็4ค่ะต่อไปพันปลายเข็มแล้วก็ถอดเข็ม3ครั้งอันนี้คือหลักสุดท้าย ถอดเข็ม3 1 2 3ค่ะต่อไปเราก็จะ ตรงนี้เราก็จะขึ้นโซ่3ค่ะถักติดไปกับฝั่งนี้เลย ค่ะแล้วก็ถักลอดห่วง ค่ะถักเสร็จแล้วเราก็ซ่อนปลายไหมพรมไว้ด้านหลัง ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาเข็มจิ้มนะคะก็ สอยติดมันนิดนึงค่ะ ให้มันอยู่ ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาปลายเชือกที่เหลือเราก็จะพัน ค่ะให้มันพออยู่นะคะแล้วก็พัน ปลายตรงนี้ให้มัน แน่นนิดนึง ค่ะแล้วก็พัน ค่ะโบแบบนี้ก็สามารถเอาไปติดกับกิ๊บก็ได้นะคะเอากาวติดกับกิ๊บหรือไม่ก็เอาไปติดกับที่คาดผม น่ารักดีค่ะ ค่ะตรงนี้เราก็มัดให้แน่น มัดก็ไม่ต้องแน่นมากนะแค่2รอบก็พอ ค่ะแล้วก็ตัดปลายออก ค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ค่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ลองไปทำตามกันดูนะคะสวัสดีค่ะ